ไหนยิ้มหวานก่อน ไหนทุจ้าให้สวยก่อน จ้า จ้าสวยก่อนลูก จ้า ไหนใบแต้วยิ้มหวานสิลูก ยิ้มหวานอีไหนทุจ้าให้สวยก่อน จ้าวันเกิดใบแต้วจ้า
ซุปเปอร์กาแฟโฉมใหม่ ซองเปลี่ยน แก้วเปลี่ยน โลโก้ใหญ่ หอมอร่อยไม่เปลี่ยน ตัวจริงอย่าหยิบผิด
ใบเฟิร์นคะ ใบเฟิร์นซัก
อร่อยไหมคะ
ครั้งล่าสุด
อร่อยไหมใบแต้วอร่อยไหม
ใช้ใหม่ดาวนี่สเปรย์ฉีดผ้าหอม แค่ฉีด
ปอป้อไม่อยู่ ปอป้อ ปอป้อทำงานนะ
สดชื่นทันที
ไหน
ผ้าปู โซฟา
ของน้อง ของพี่ตั้งอยู่ไดโนเสาร์
โอเค bye bye ก่อน bye bye จุ๊บด้วย จุ๊บ จุ๊บก่อน จุ๊บจ้า จ้า โอเค